ราศีที่ความรักกำลังจะดีขึ้น คนที่มีปัญหากันจะกลับมารักกันมากขึ้น คนโสดจะมีแฟนมีคนดีๆเข้ามานะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์พัดรับดูดวง pad horostarot จะมีราศีใดกันบ้าง เดี๋ยวเรามารับชมกันได้เลยนะครับ ราศีพฤษภ ราศีมังกร ราศีมีน ราศีเมถุน ราศีเมษ และ ราศีกรกฎครับ ใครที่กำลังมีปัญหากันอยู่ ก็จะมีโอกาสได้กลับมาคุยดี มีโอกาสมาปรับความเข้าใจกันอีกครั้งสำหรับใครที่ยังโสดอยู่ มีโอกาสได้เจอใครที่ดีคนที่ดีเข้ามาทำให้หัวใจได้พองโตได้ move on จากความรักครั้งเก่าที่มันแย่ๆออกมาจากชีวิตเราได้นะครับสำหรับใครที่กำลังรอใครบางคนอยู่หรือสถานะไม่ชัดเจน ก็จะได้มีสถานะที่ดี ได้คนคนนั้นกลับคืนเข้ามาในชีวิตของเราอีกครั้ง ถ้าชอบก็กดหัวใจ กดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับ